ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับถุงมือใหม่ มีชื่อว่า Glitch นั่นเองนะครับ ซึ่งถุงมือชิ้นนี้หน้าตาก็จะเป็น Glitch แบบเป็น Glitch จริงๆอะนะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยทุกคนต้องได้ถุงมือ Error ก่อนนะครับ ซึ่งมันใช้ 20,000 slab นั่นเอง ก็วิธีรับ Error คือมันจะอยู่ตรงหลังตัวโมไอสีทองตรงนี้นะฮะ กดเก็บไปเลย โอเค เมื่อเราเก็บแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำในเซิร์ฟ VIP หรือเซิร์ฟส่วนรวมก็ได้นะครับ ทำการเก็บลูกออฟของ Pass และ Jet ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟส่วนรวมแล้วโอกาสเกิดก็ค่อนข้างที่จะน้อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รอไปเรื่อยๆเลย เนี่ยฮะตะกี้ผมไปเก็บตัวถุงมือ Pass มานะครับ มันก็จะมีเอฟเฟกต์ Error อย่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บได้อันเดียวเนี่ยเราจะไม่ได้นะครับ เราต้องเก็บให้ได้ 2 อันนะ วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์ตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord ก็ตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ